อาม่า อาม่า
อะไร
ตายห่าแล้วเมื่อกี้ยืนเยี่ยวมองไม่เห็นของตัวเองเลย
ก็มันกินเอากินเอามันก็อ้วนนี่ไม่ว่าอะไรก็กินลงไป
บางทีกินก็
กินแล้วมันก็อ้วน
กินก็ไม่ได้เอาก็มี
แล้วมันขี้หรือเปล่า
ขี้ดิคนบ้าอะไรกินไม่ได้ขี้
แล้วทำไมอ้วนอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยไม่รู้เหรอ ทำไงดีวะเนี่ยม่า
เดี๋ยวค่ะ วันนี้เรามีเอ็กซเรย์มาฝากนะคะ
เอสเลน
ใช่แล้วแค่เม็ดเดียวนะคะ ขับถ่ายตรงเวลา เป๊ะๆเลย
เม็ดเดียวนี่นะฮะ
ใช่แล้วเรามี L-Carnitine นะคะ แล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวนะคะ ช่วยแบบยับยั้งไขมันของเรานะคะ
แต่ไอคนพูดนี่มันก็ ดูไม่น่าเชื่อนะมาไอคนพูดอะ
อ่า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 ก็เชื่อเขาซะหน่อยก็เชื่อ
ไม่นี่มันคนหรือออกมังกรเนี่ยมา
หนูลดไปแล้วสิบโลนะสองสัปดาห์เอง
สิบโล
ใช่แล้ว
กี่สัปดาห์นะฮะ
สองสัปดาห์เอง
สองสัปดาห์ก็สิบสี่วัน
ก็ดีสิ
ออกกำลังกายด้วยไหม
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
อ๋อต้องออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ผมกำลังจะผอมแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อาม่าเราจะเบ้นผอมจะหล่อเหมือนใครอ่ะ
อ่า อ่า รอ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 เหมือนไอ้ไอ้เทพิทักษ์
เออแต่พี่เทพิทักษ์เขาก็หล่อนะ
เออเออ
เอางี้แล้วกันพี่ผมขอแจกแฟนเพจสักสิบกล่องได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เอางี้ให้เม้นใต้คลิปนี้เลยฮะเม้นว่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้อยากผอม
อืม
อย่างผมแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากผอมผมอยากมีเมียฮะ ชีวิตนี้ผมมีแต่เมียคือมือของผมนี่เองอะโอ้กูนี่เหี้ยจริงเลย
ไอ้เบน เมื่อกี้อีช่างเนี่ยเป็นใครวะ
จะไปรู้อ่ะมันก็เข้ามาจากหลังบ้านอ่ะ
เนอะ
นี่ป่านนี้ไปแล้วมั้ง
นี่แม็กเอ็กแม็กเอ็กซ์เลนนะคะ เห็นในนี้นะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวเราจะผอมแล้ว
พรีเซนเตอร์เอ็กซ์เลน
ใช่แล้วค่ะ
นี่เขาเอาตุ่มมาโฆษณาเนี่ย
อ๋อเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของ
ไอผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นเสริม
อาหารเสริม
อาหารเสริมลดความอ้วน
ลดลด
ความอ้วน
ลดลดความอ้วน
คนที่ไหนเป็นลดควายอ้วนเอาใหม่
ลดความอ้วนแหมยังไม่ทันจะพูดแล้วมึงก็เสริม
เออ ก็ก็โอ้ก็ลดความอ้วนพูดแล้ว
ก็ลดความอ้วนน่ะ
ก็รู้แล้วไงลดความอ้วน